การแข่งขันของอุตสาหกรรม เอ ไอ กระทบตลาดแรงงานยังไง ปี สองพันยี่สิบห้า ยกให้เป็นปีแห่งอุตสาหกรรม เอ ไอ บอกเลยนะคะว่าปีนี้การแข่งขันระหว่างบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำหลายค่าย มีความรุนแรงและเข้มข้นขึ้น นอกจากนี้การพัฒนา เอ ไอ ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายภาคธุรกิจ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อแนวโน้มตลาดแรงงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ แล้วการแข่งขันของอุตสาหกรรม เอ ไอ มันจะกระทบตลาดแรงงานยังไงบ้าง ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ เรามาดูกันถึงแนวโน้มและการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรม เอ ไอ นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งเลยนะคะ คือการเติบโตของธุรกิจด้าน เอ ไอ การเพิ่มขึ้นของธุรกิจใหม่โดยเฉพาะสตาร์ทอัพที่มุ่งเน้นการพัฒนา เอ ไอ โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวข้องกับภาษามนุษย์ หรือว่าเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุดค่ะ อย่างเช่นการบริการลูกค้า การวิเคราะห์ทางการเงิน การเขียนโค้ดกฎหมายและทางการแพทย์จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ สอง นะคะ การประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมหลักต่างๆ การนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมหลักต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจโลจิสติกส์ การผลิตและการบริการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการทำงาน อีกทั้งหลายองค์กรนะคะ ยังเล็งเห็นว่าการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในธุรกิจจะช่วยลดต้นทุนด้วยค่ะ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันอีกด้วยค่ะสาม นะคะ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ จะสูงขึ้น โครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ อย่างที่ว่านะคะ คือระบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ใช้รองรับการพัฒนาในงานปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งรวมไปถึงศูนย์ข้อมูลนะคะ อย่าง Data Center ชิปประมวลผล ระบบเครือข่าย และแพลตฟอร์มที่จำเป็นนะคะสำหรับการสร้างโมเดล เอ ไอ เพื่อใช้ในงานระดับอุตสาหกรรมค่ะ ทำให้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ จะมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องมาจากความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เกี่ยวกับการใช้งาน เอ ไอ ทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจค่ะ สี่ นะคะ การพัฒนาของ Agentic เอ ไอ การที่มีแนวคิดที่จะพัฒนาให้ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพทำงานที่ดีกว่า การที่เป็น เอ ไอ ที่ทำงานตามคำสั่งเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างเช่น ChatGPT และ Google Assistant ซึ่ง เอ ไอ เหล่านี้นะคะ สามารถดำเนินการเองแบบอัตโนมัติได้ สามารถวางแผนตัดสินใจและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์มาคอยควบคุมค่ะห้า นะคะ การแข่งขันระหว่างอุตสาหกรรม เอ ไอ อนาคตเมื่อ เอ ไอ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แน่นอนว่าการแข่งขันระหว่างธุรกิจจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการปรากฏตัวของผู้เล่นใหม่จากจีนอย่าง DeepSeek ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูง และโมเดลนี้นะคะ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทียบเท่ากับโมเดลของสหรัฐอย่าง ChatGPT ของ OpenAI ค่ะ แต่ใช้ทรัพยากรและต้นทุนการพัฒนาที่น้อยกว่ามากค่ะ อีกทั้ง DeepSeek นะคะ ยังได้รับความนิยมอย่างมากโดยใช้ระยะเวลาเพียงไม่นานค่ะ ความสำเร็จนี้เน้นย้ำถึงแนวคิดที่แตกต่างของ DeepSeek ในการพัฒนา เอ ไอ โดยมุ่งเน้นที่การปรับปรุงซอฟต์แวร์และโครงสร้างของโมเดลค่ะ แทนที่จะพึ่งพาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพสูงเพียงอย่างเดียวค่ะ สรุปได้ว่าภาพรวมของอุตสาหกรรม เอ ไอ ในปี สอง พันยี่สิบห้า นะคะ จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายและการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นค่ะ บริษัทต้องสามารถนำนวัตกรรม เอ ไอ มาปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ และสามารถสร้างความได้เปรียบในตลาดแรงงานค่ะการแข่งขันและแนวโน้มของอุตสาหกรรม เอ ไอ นะคะ ส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานยังไงบ้าง การแข่งขันในอุตสาหกรรม เอ ไอ นะคะ ที่รุนแรงในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ด้านเทคโนโลยีเพียงเท่านั้น แต่ยังส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานอย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนนะคะว่ามันจะเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับผู้ที่อยู่ในตลาดแรงงานค่ะหนึ่งนะคะ บทบาทของแรงงานที่เปลี่ยนไป การที่หลายธุรกิจนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ส่งผลให้บทบาทของแรงงานเปลี่ยนไปค่ะ โดยเฉพาะกับงานที่มีลักษณะซ้ำซากหรือสามารถใช้ระบบอัตโนมัติทำงานแทนได้ค่ะ อาจจะส่งผลให้เกิดการลดจำนวนตำแหน่งงานบางส่วนลง แรงงานที่ไม่มีทักษะที่ตอบโจทย์กับธุรกิจนะคะ อาจจะได้รับผลกระทบสูงค่ะ สองนะคะ การเกิดขึ้นของตำแหน่งงานใหม่ ถึงแม้ว่าตำแหน่งงานบางส่วนอาจจะลดลงนะคะ แต่การพัฒนาของ เอ ไอ ยังคงสร้างตำแหน่งงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เอ ไอ และข้อมูล รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์นะคะ จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นค่ะ สาม นะคะ ความต้องการทักษะที่สูงขึ้น ตลาดแรงงานต้องมีการรับมือและปรับตัวในเรื่องของการพัฒนาทักษะที่สูงขึ้น หาก เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในการทำงานอย่างเต็มรูปแบบค่ะ โดยเฉพาะทักษะด้านดิจิทัลและการวิเคราะห์ข้อมูล เพราะต่อไปนะคะ องค์กรจะมองหาพนักงานที่มีทักษะการทำงานร่วมกับ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาเป็นอันดับแรกค่ะ อย่างไรก็ตามการแข่งขันในอุตสาหกรรม เอ ไอ นะคะ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสำคัญในตลาดแรงงาน ทั้งในเรื่องของการลดตำแหน่งงาน และการสร้างโอกาสใหม่ๆในด้านของเทคโนโลยีค่ะ สำคัญคือเราต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถแข่งขันในโลกการทำงาน และโลกธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานนะคะ หรืออยากเปลี่ยนงาน JOBBKK มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่งค่ะ สนใจสมัครเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ๊อบบีเคเค ดอท คอม ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดแรงงาน อย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์ กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ